สวัสดีครับ มาพบกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับก็จะพาไปทดสอบเล่นเกมกันนะครับ กับการ์ดจอตัวนี้นะครับ ZOTAC Gaming ครับ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ จี โอ ซี นะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันกับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงด้วยนะครับสองพัดลมนะครับแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมกันหลากหลายเกมเลยวันนี้เดี๋ยวเราไปลองหลากหลายเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PUBG Steam นะครับ Apex Legends นะครับ God of War สี่ Call of Duty Warzone ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับ ยังไหวอยู่ไหมกับการ์ดจอตัวนี้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ไปครับกับเกมแรกครับกับ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ครับ PUBG Steam ฮะ เดี๋ยวเรามาดูการ setting กันครับ ภาพ Resolution นะครับ ปรับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ Quality นะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มปรับการตั้งค่าเริ่มต้นที่ Very Low นะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ อัตราการแสดงผลผมปรับอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะได้กี่เฟรมนะ กับการ์ดจอตัวนี้ยังไหวอยู่ไหมกับ PUBG ฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่ครับ ระหว่างรอเริ่มเข้าเกมครับ ก็ Very Low ฮะ ได้อยู่ประมาณ ร้อย เฟรมนะ นี่ครับ ร้อย ร้อยห้า เฟรม ร้อยสิบ เฟรม โดยประมาณนะ นี่ครับ การ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความร้อนอยู่ที่ หกสิบสี่ องศาเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นจริงกันดูนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะ กับการ์ดจอตัวนี้นะครับ ตอนนี้อยู่บนเครื่องบินครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรมเลยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวรอลงสู่พื้นดินดูนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ของทางค่าย ZOTAC Gaming นะครับ สี่ จี โอ ซี ตัวนี้นะครับ กับ PUBG ฮะ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่ายังไหวอยู่ไหมนะ นี่ฮะ ตอนนี้ผม setting นะครับ Quality นะครับ ปรับอยู่ที่ Very Low นะ Resolution นะครับ ปรับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ภาพระดับ Full เอช ดี นะครับ ก็นี่ฮะ ก็จะมาเล่นให้ชมกันชัดๆกันเลยนะครับ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti กับ PUBG Steam ฮะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับผม ลื่นๆเลยนะ นี่ฮะ โอ้โห เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรมนะ ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ บางฉากก็ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด เฟรมเลยฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ฮะ โอ้โห ลื่นๆเลยนะ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ ภายในตัวบ้านนะครับ นี่ฮะ ผมเล่นให้ชมกันชัดๆเลยนะ กับการ์ดจอตัวนี้นะครับ ลื่นมากๆนะครับ โอ้โห ถือว่าทำได้ออกมาอย่างดีเยี่ยมเลยนะ นี่ครับผม ลื่นๆครับ กับภาพระดับ Very Low นะ นี่ฮะ ไปครับ เราเล่นกันฮะ ไปชมกันนะครับ บางฉากได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมเลยครับ นี่ฮะ very low นะ ลื่นมากๆ โอ้โห โดนยิงตอนนี้นี่ฮะร้อยเฟรมนะ โอ้นะครับ เดี๋ยวเราไปปรับภาพ อ่ะ เดี๋ยวเราไปปรับภาพระดับ medium นะครับ นี่ฮะ การตั้งค่านะครับ Resolution Full เอช ดี นะ ปรับภาพระดับกลางไปกันครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ภาพระดับ medium ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ได้กี่เฟรม เดี๋ยวผมให้ดูการตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งครับ Resolution ปรับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ นี่ฮะ Quality ปรับที่ medium ครับ กลางฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะได้กี่เฟรมนะ กับการ์ดจอตัวนี้นะ นี่ฮะ แปดสิบ เฟรมครับ กับภาพระดับ medium นะ นี่ฮะ ลื่นๆเลยนะครับ เนี่ย ถือว่าทำได้ออกมาอย่างดีเยี่ยมเลยนะ ยังเล่นได้สบายๆเลยนะครับ frame time ก็วิ่งนิ่งๆด้วยนะครับ อยู่ที่ สิบสาม millisec เท่านั้นเองนะครับ นี่ฮะ เมื่อกี้เราทดสอบกับภาพระดับ Very Low ไปนะครับ ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ถ้าภายในตัวบ้านได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมเลยนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ทำได้ดีเลยนะครับ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ สี่ จิก โอ ซี นี้ตัวนี้นะครับ ของทางค่าย ZOTAC นะ ตัวนี้นะฮะ โอ้โห ลื่นๆครับ เล่นได้สบายๆเลยนะ ไม่มีกระตุกด้วยนะครับ นี่ฮะ แปดสิบ เฟรมนะครับ โดยประมาณนะ การ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความร้อนอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศานะ ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ นี่ฮะ ก็ถือว่าลื่นๆนะครับเนี่ย เล่นได้สบายๆเลยนะครับ นี่ฮะ ลื่นเลยครับ การ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะ โอ้โห โดนยิงครับ แหม ไปครับ เดี๋ยวเราไปปรับการตั้งค่านะครับ ระดับ High ให้ชมกันนะครับ ว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะ เดี๋ยวเราไปปรับการตั้งค่าระดับ High กันฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราดูเพื่อนเล่นกันนะ เนี่ย ปรับการตั้งค่าระดับ High ระดับสูงนะ กับภาพระดับ Full เอช ดี เหมือนเดิมนะ โอเคฮะ นี่ฮะ ปรับให้ชมกันแล้วนะครับ ระดับ High ได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรมนะครับ นี่ครับ เรียงตัวก็ประมาณ ห้าสิบ เฟรมนะ กับภาพระดับสูงนะ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ นี่ครับ ก็เล่นได้นะครับ ไม่กระตุกนะ เล่นได้สบายๆเลยนะครับ อัตราการแสดงผลผมปรับอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะ ก็จะภาพคมชัดด้วยนะครับ แต่ถ้าเราปรับการตั้งค่าอัตราการแสดงผลเนี่ยต่ำลงนะฮะ เนี่ยเป็นที่ เจ็ดสิบ ก็จะได้ frame rate ที่เพิ่มมากขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ นี่ฮะ อัตราการแสดงผลอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณสัก แปดสิบ เฟรมนะ เพื่อนตายแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันใหม่ฮะ เดี๋ยวไปลองกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะได้กี่เฟรมนะ กับภาพระดับสูง อัตราการแสดงผล เจ็ดสิบ นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันจะได้กี่เฟรมนะ นี่ครับ ตอนนี้ผมปรับการตั้งค่าระดับสูงนะ Quality อยู่ที่ High นะครับ อัตราการแสดงผลผมปรับอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะ ความละเอียด Resolution นะครับ ปรับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่ฮะ ก็จะได้ frame rate ที่เพิ่มมากขึ้นนะ ความคมชัดก็ไม่ได้แตกต่างจาก อัตราการแสดงผล หนึ่งร้อย เลยนะ ก็แต่ได้เฟรมขึ้นมามากพอสมควรเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมเลยนะ เดี๋ยวเราไปเล่นจริงกันดูนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะ อัตราการแสดงผล เจ็ดสิบ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ จี โอ ซี ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ระหว่างกระโดดร่มครับ ตอนนี้ก็ frame rate วิ่งอยู่ที่ เก้าสิบ เฟรมนะ กับภาพระดับ Full เอช ดี ปรับ Quality นะครับ อยู่ที่ระดับ High นะครับ อัตราการแสดงผล เจ็ดสิบ นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราเราลงส่งพื้นดินดูนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะ นี่ฮะ ตอนนี้กระโดดร่มลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลงสู่พื้นเรามาชมกันนะครับ กับภาพระดับสูงนะ จะได้กี่เฟรมนะครับ นี่ฮะ ปรับสูงก็สามารถเล่นได้นะครับ นี่ฮะ โอ้โห ยังขึ้นเป็นร้อยเฟรมเลยนะครับ นี่ฮะ ได้อยู่ที่ร้อย ร้อยห้าเฟรม ถึง หนึ่งร้อยสิบ เฟรม โดยประมาณนะ นี่ฮะ ปรับภาพระดับสูงนะ กับ Quality High ฮะ อัตราการแสดงผลอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ภาพก็ยังคมชัดนะ เนี่ยเล่นได้สบายๆนะ ลื่นๆเหมือนกันนะครับ เนี่ยใครอยากได้เฟรมสูงๆนะครับ ก็ปรับอัตราการแสดงผลอยู่ที่ เจ็ดสิบ กับ พับจี นะ ก็ถือว่านี่ฮะลื่นเลยนะครับ สบายๆชิวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ Ultra ให้ชมกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ภาพระดับ Full เอช ดี นะ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ อัตราการแสดงผล เจ็ดสิบ กับ Quality ระดับ Ultra นะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้กี่เฟรมฮะ ก็ยังเล่นได้นะ สบายๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ ได้อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า เฟรมนะ ภาพระดับ Ultra นะ นี่ฮะ ก็ลื่นพอสมควรเลยนะครับ เนี่ย เล่นได้สบายๆเลยนะครับ ความคมชัดอาจจะน้อยลงสักนิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากสักเท่าไหร่เลยนะครับ เนี่ยได้ เจ็ดสิบ เฟรมนะครับ ก็เล่นได้ลื่นๆอย่างนี้ก็ถือว่าเล่นได้ครับ สบายๆครับ กับ พับจี Battle Royale กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ ของทางค่าย ZOTAC นะครับ ทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ สบายๆเลยครับกับ พับจี นะ ลื่นนะเนี่ย สบายๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็ถือว่าให้ผ่านครับ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ เป็นของแบรนด์ไหนก็ได้นะครับ ก็สามารถปรับการตั้งค่าแบบนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันครับ กับเกม Apex Legends นะ ว่าจะไหวแค่ไหนยังไงกันนะครับ ผมมาทดสอบให้เต็มๆเลยนะ นี่ฮะ ปรับ Ultra กับการ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เห็นไหมฮะ ได้ถึง เจ็ดสิบหก เฟรม ถึง แปดสิบ เฟรมเลยนะ กับอัตราการแสดงผลอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ภาพระดับ Full เอช ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันครับ กับ Apex Legends ครับ มาปรับเริ่มที่ Very Low นะ จะได้กี่เฟรมนะ กับ Apex ฮะ ไปครับ ปรับที่ Low นะ Very Low นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันกันได้กี่เฟรมนะ นี่ฮะ ตอนนี้ปรับการตั้งค่าอยู่ที่ Very Low นะฮะ เกม Apex Legends นะครับ ได้อยู่ที่ เก้าสิบแปด เฟรม ถึง ร้อย เฟรมเลยนะ นี่ครับ ตัวเลขมีให้เห็นถึง ร้อย เฟรมนะ กับ Apex ครับ ลื่นนะ สบายๆเลยครับ อย่างนี้เล่นได้สบายๆเลยกับภาพระดับ Full เอช ดี ปรับ Quality อยู่ที่ Low ฮะ ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะ การ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ฮะ บางฉากได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เฟรมเลยครับ เมื่อสักครู่นี้ โอ้โห ร้อย เฟรมเลี้ยงตัวด้วยนะ กับภาพระดับ Low นะ เยอะนะครับเนี่ย เล่นได้สบายๆเลยครับ กับการ์ดจอ ZOTAC Gaming ครับ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ กับ Apex Legends นะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมให้ดูการตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ Resolution นะครับ ปรับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ ภาพระดับ Very Low นะ ปรับต่ำหมดเลยนะครับ V-Sync ปิดนะครับ นี่ฮะ ให้ชมกันชัดๆนะ นี่ฮะ ร้อย เฟรมครับ ภาพก็ยังคมชัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ระดับ Full เอช ดี นะ นี่ครับ บางฉากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เฟรมเลย นี่ฮะ โอ้โห ไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมเลยนะครับ เป็นบางฉากนะ ก็ถือว่า ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะ ไม่ผิดหวังครับ การ์ดจอตัวนี้ก็ออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังเล่นเกมปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสอง ได้อยู่นะครับ ถือว่าทำได้ดีฮะ ทำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันนะครับ สำหรับเกมนี้ผมก็ให้ผ่านนะ เล่นได้นะครับ สบายๆนะครับ ร้อย เฟรมมีตัวเลขให้เห็นด้วยนะครับ เกมต่อไปที่ผมจะไปทดสอบก็ Call of Duty Warzone เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่า Call of Duty Warzone จะได้กี่เฟรมนะ สำหรับเกมนี้นี่ฮะ ถ้าประมวลผลมากๆหน่อยก็จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมนะครับ นี่ฮะ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมนะครับ บางฉากก็เลี้ยงตัวอยู่ประมาณ ร้อย เฟรมนะ แล้วไปเกมต่อไปกันเลยครับ สำหรับเกมนี้ผมให้ผ่านฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมด้วยบางฉากครับ สำหรับ Apex Legends โอเค ไปเกมต่อไปกันครับ กับเกม Call of Duty Warzone ฮะ Warzone ครับ ไปดูการ setting กันครับ Option ครับ กราฟิกนะครับ Resolution นะครับ นี่ฮะ ผมปรับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ Quality ผมจะปรับเริ่มต้นที่ Very Low นะ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ ว่าจะได้กี่เฟรมนะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ Very Low ก่อนนะครับ นี่ครับ โอเค กด Apply ฮะ ฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ ว่าการ์ดจอ ของทางค่าย ZOTAC GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตัวนี้นะครับ จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองให้ชมกันชัดๆกันเลยนะฮะ กับเกม Call of Duty Warzone ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ กับ ZOTAC Gaming GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ มาแล้วครับ ระหว่างรอเริ่มเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันได้กี่เฟรมฮะ เจ็ดสิบ เฟรมนะครับ เรียงตัวอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะ บางฉากก็ไปถึง แปดสิบ เฟรมเลยครับ กับการ์ดจอตัวนี้นะ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นจริงกันดูนะฮะว่าจะได้กี่เฟรมนะ อันนี้มาระหว่างรอเริ่มเข้าเกมครับ แปดสิบ เฟรม โอ้โห ลื่นๆครับ บางฉากได้ถึง เก้าสิบ เฟรมด้วยนะครับ ไปถึง ร้อย เฟรมเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห มีให้เห็นเลขหลักร้อยด้วยนะครับ กับ Full เอช ดี ปรับ Very Low นะ ลื่นนะครับเนี่ย เล่นได้สบายๆนะครับ การ์ดจอที่ออกมาเนิ่นนานแล้วก็ยังได้เห็นตัวเลข ร้อย เฟรมอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นจริงกันนะ มาครับ เตรียมตัวลงสู่พื้นครับ ได้กี่เฟรมครับเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปชมกันฮะ โอ้โห เก้าสิบ เฟรมครับ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ไม่น่าเชื่อฮะ มีตัวเลขให้เห็นถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เฟรมเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ Resolution นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ อัตราการแสดงผลผมปรับอยู่ที่ หกสิบหก นะ กับ Quality นะครับ ปรับอยู่ที่ Very Low นะ กับภาพระดับ Full เอช ดี นะ ได้เห็นตัวเลขเมื่อสักครู่ อ้าว ตายซะแล้วฮะ ได้เห็นตัวเลขฮะ เก้าสิบห้า เฟรม ถึง หนึ่งร้อย เฟรม โอ้โห ยังทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ การ์ดจอตัวนี้นะครับ ยังเล่นได้ดีฮะ สำหรับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ สบายๆเลยนะครับเนี่ย ลื่นๆฮะ นี่ฮะ เลี้ยงตัวก็ เจ็ดสิบ เฟรมนะ สบายๆนะครับ ลื่นๆแบบนี้นะครับ ชิวๆเลยครับ เจ็ดสิบ เฟรม เลี้ยงตัวนะครับ บางฉากก็ได้ถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรมนะ ลื่นนะฮะ โอ้โห ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ กับการ์ดจอ ZOTAC Gaming GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ อย่างนี้ก็เล่นได้ลื่นครับ สบายเลย frame time ก็วิ่งนิ่งด้วยนะครับ อยู่ในตัวบ้านนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยนะ ชิวๆเลยครับ การ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ย ผมก็มาเล่นให้ชมกันชัดๆเลยนะครับ ลูกค้าจะได้เห็นกันนะ นี่ฮะ ชิวๆเลยนะครับ กับการ์ดจอตัวนี้ลื่นๆนะครับ ประมวลผลมากหน่อยก็จะอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะ นี่ฮะ ถ้าฉากโล่งๆแบบนี้ก็ได้ถึง หนึ่งร้อย เฟรมด้วยบางฉากนะครับ นี่ฮะ ถือว่าโดยรวมเนี่ยเล่นได้ลื่นนะ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ ชิวๆเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ลื่นมากๆครับ โอเคครับ ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กับผม แอดบอล คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีการ์ดจอตัวใหม่ๆนะครับ หลากหลายรุ่นเลยนะ มาให้ได้ชมกัน โอ้โห โดนยิงฮะ แหม ไม่ทันครับ นี่ฮะ ก็สบายๆนะ ยังไงฝากกดติดตามด้วยครับ หลากหลายช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ แอดบอล คอมพิวเตอร์ YouTube แอดบอล คอมพิวเตอร์ นะครับ TikTok แอดบอล คอมพิวเตอร์ ด้วย แล้วก็เว็บไซต์นะครับ แอดบอล คอมพิวเตอร์ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมการ์ดจอดีๆนะครับ หรือเข้าไปชมสินค้านะครับ การ์ดจอในช่องแฟนเพจ แอดบอล คอมพิวเตอร์ ก่อนได้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะครับ ที่มาติดตามนะครับ แล้วก็มาอุดหนุนกับผม แอดบอล คอมพิวเตอร์ นะครับ ยังไงกราบลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ